ก็ไปตัวเนาะ
ก็หลังจาก
เอารอเก้าเนาะ
นู่นแหละหลังจาก พักฟื้นเสร็จแล้วนู่นแหละ
เออกระพุ่นล่ะ
รอเก้าตอน
พักฟื้นเสร็จก็
เอาไป
ก็จัดร้านไงเก่งเตรียมของขายแล้ว เก่งเตรียมของขายเก่งซื้อตู้ซื้อโต๊ะหมดแล้วรอแค่แม่เปิดร้านอ่ะ
ขายอย่าง ขายได้บอกดู
ขายลูกชิ้นทอด
มันหลับจ่ายสองห้องนี่แหละมัน
มารับจ้างเลย แล้วตอนเย็นจะพาไปขายอยู่
ที่ใส่บอกมา
อยู่แก้งคอ อยู่ริมถนนแก้งคอ
เอาดีๆ จะมาเช่าห้อง จ้างกับจ้างไม่ได้บาทก็เอา
ตอนตอนกลางวันเราอยู่เราอยู่ร้านแม่หอยไง ตอนเย็นเราก็ไปอยู่
เออ
เอ้าเราต้องเราต้องขายทั้งวันเราจะตื่นแต่เช้า ตอนเช้ามาอยู่ร้านแม่หอย ตอนเย็นเราก็ไปเข็นรถเข็น
แต่ฟังกูกับฟังบ่ไหวแล้วบัดนี้เก่งตื่นเท่าไหร่คะบ่ายโมงค่ะ
ขายตอนในบาทดู
ไม่ได้แล้วต้องปรับตัวใหม่แม่เขาไปวัดเขาตื่นตีสี่เหมือนเด้อเขาเคาะระฆังแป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 งเด้อ
อยากบีหดพี่
หาอะไรอีก
เบิ้ล โอ๊ยกะหาประเด็กปลาลาสละ
แทนที่จะเตรียมไว้ไม่ต้องลุกนั่งทีเดียว
บุรีว่ามุมขั้วแม่หอยดอก
เออกันเลยเอามาเป็นละ
อุ้ยได้กลิ่นแล้วมันหอมอ่ะ
เดี๋ยวจะมาเช่าห้องถูกๆสองพันอยู่สองวัน
ดูสิทุกคน สีสันอืม
มาขายซอยแม่หอยก่อนแต่ก็
เอออยากจะเอามาเป็นอะไร
อะไรอีหยังอะไร
มาเช่าห้องถูกๆมาขายซอยแม่หอยก่อน
อุ้ยใส่มะกอกด้วย
ใส่หลายๆมันดีเลย
อุ้ยเล็บคืองามแท้
อะไรผีมาเนาะ
แม่เล็บสวยจริงว่ะ
เออเฮ็ดได้เป็นเดือนแล้วยังบ่ออกอยู่ร้านไอริสนะทำให้นะ
เออ นั่นแหละ
มาลาตนาไปเลย
แสดงว่าแบบเลิศนะ
มันเลิศน่ะ
ทำดีนะ
อืม
ตลาดนี่ไงตลาดเขา
บ่
มันก็ลงเหรอ
เอาตลาดเนี่ยมันหันเที่ยวไปแล้ว
โอ้ยทุกคนดูสีสันเอาเอามะละมะละกอมาให้แกหน่อย
เอามาอยู่ในคุกถังอ่ะเท้า อันปลาหมึกเขาบ่ต้องซัวใส่ดอกเนาะเขากินกับอ่ะเนาะ
เออ
ใบพลเกตบัดบาตัว
เอาไปคนละแก
อืมบางบางอัน อันขนมเส้นก็เอาไปคนละเกเนาะ
อืม
มันเลิศน่ะ
อื้อหือ
คือมันติดมือใช่ไหม
กูก็ตั้งต้อนรับสิเนาะ
เอาแรงเนี่ยก็ติดแล้วเอง
อุ้ยทุกคนดูสีสันดิ อื้อหือ
หอมเนาะเก่งเนาะ
หอมอ่ะ
เปลี่ยนไม่อื้อหมดไป
เนาะเปิดไปอื่นเถอะเนาะ
กูก็มาขายผักอยู่
เงือดไหล ไม่แล้วแล้วเก่งกับวุฒิขายรอได้ไหมล่ะ
เนาะ ได้ถูก
เออ เก่งกับวุฒิขายรอเอามาเตรียมของเลย
ก็ดีเอง เตรียมของ
แล้วมาเตรียมร้านเลย
แต่ต้องลงทุนทุกอย่างก่อน เป็นหมื่นนะคะ ต้องลงทุนเป็นหมื่นนะคะ
เอาก็ทิ้งเงินไว้ให้ตัวล่ะ
เออ
อืมถ้าก็ได้
ที่เฮ็ดหา
ตัวเองก็ลงต่อ
เจ้าของก็ถิ่มเงินไว้ตินา
ไม่ต้องมื่นดอกจะขายตำบักหุ่งนี่เลย
เลิศ เลิศปะ แม่มัน
ไม่แซ่บอ่ะ
ขายได้ส้มตำนี่แหละลงมาจากสามสี่หาพันเลยสามพัน
เปรี้ยวหวาน
เก่งก็จะขายเปิดร้านลูกชิ้นรอกับส้มตำเนี่ย ขายรอแม่ไง
แต่ว่ามันเปรี้ยวนะกิ่งออกเปรี้ยวๆเอาเห็นบ่แม่ใส่ประกอบตัวสามหน่วยพุ่นเนาะ
มันจะตำเปรี้ยวทำไมล่ะ
เรื่องเลยเนี่ย
มันแซ่บ
ไปเปิดได้นี่เกินทำความสะอาดมันล้างกระถางน้ำมันความจะมาหนีแล้ว
ใส่น้ำตาลอีกไหม
มันบ่แม่นปลาแดกของแม่น่ะ
มันลงแห้งเนี่ย
เออทำไมไม่ใส่แม่เหรียญล่ะ
ไปหาโฆษณาให้เขา
ลงหัวแห้งเลย
แม่ยังก็อยู่ในใจ
แม่หอยติ
อืมต้องไม่หอยอย่างเดียวนะ
อุ้ยใส่ถาดด้วย
อามาตนะโอ้ใส่ละ
ทุกคน
อ้ายดูผักสิคะ แม่มักผักกุชนะเลิศมากนะ
อืม
เอามา
มักจะหา
เอามาตนะเฮา
โอ้ยโอเค
เอาบูด
เดี๋ยววันวันนี้เก็บ
คน
อยากให้แม่
ร้าน
เนาะ
เปิดร้านพรุ่งนี้เลย
คนเนาะ
วันนี้จะเก็บร้านเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องใส่กระบะดอกนี่หมองนอนอยู่
ดูดูดู
ไปนอนที่ไหนก็ได้
ดูนะครับ
ดูนะจ๊ะ
อือหือทุกคน
มากอกสามหน่วยนะคะเนี่ย
อือหือ
แต่ว่าเขากินมันชนะเลิศเนาะออกเปรี้ยวๆมันยังแซ่บ
ออกเปรี้ยวๆออกจะ
เอาขนมเส้นมา
ออกจะเปรี้ยวไหมวะ
ขนมเส้นอยุ่ใจบูด
อ่ากินน้ำสินเลย
อือหือ
โอ้ยยัง
มันอร่อยรสนะจริง
กินมันโหน่งดีเนาะ
กินโขดนงเลย
โอ้ยหิวอ่ะ
เป็นไง
ดูกิน
ข้าวมีไหมเหอะ
เยอะแยะ
เอาอะไรอีกนะ
ปลาหมึก
โอ้ยลวกปลาหมึก
ปลาหมึกลวกแล้ว
มีปลาหมึกด้วย
เอามา
มากแท้ๆปลาหมึกนี่
มักตัวเนาะ
นี่แหละสมพอเป็นโรคไตนี่แหละ
กิน บ่แม่นดอกมันเกี่ยวกันดอก
ยังหลอดยาหลอดชีวิตเลยนะ
มันเค็มนะแม่
ไม่กิน
เข็มยาเลยเนี่ย
อิหยังเอาใส่นี่เลยเป็นบ่
เข็มยา
โอ้ยเค็มจะเอาไม่อย่างตัวนี้เอาใส่เลย
เข็มยา
มันเลิศน่ะ
ไหนหนมจีนอยู่ไหน
อันนั้นดี
เออ
อีบุตรก็บ่จัดบ่เต็ง
บ่แต่งหยัง
ก็แต่งผักนี่ไงแต่งผักแล้วนะ
บ่เต็งอันขนมเศษแมวมาป่าดิแม่
เขาจะเขาจะเก็บครัวเขาจะทำความสะอาดอะไรเนี่ย
จะมาหาเก็บถอมันช่วงนี้เป็นช่วงกินมันบ่แม่นช่วงเก็บ
ไม่ เออกินแล้วก็ได้เก็บซอยแล้วก็ได้นั่น
เออ ก็เก็บให้มันเรียบร้อยนิดหน่อย
เออใครจะขายไม่ได้ก็ได้ขายเลย
เผื่อได้นอนสี่ห้าเดือน
ก็จะขายหกเดือน
เพื่อไม่ได้ออกง่ายให้จังแถว
ตายเย่ไหม
อุ้ยทุกคนดูสิ
อืมอันนี้ทำกินเองนะคะ
มันพ่อเหรอ
ส้มหมูพร้อม
เออไปไปแบบนี้โอ๊ยโอ๊ยหิวนะ
ทุกคนดูนะ
รู้ตลอด
อืม
เก่ง
แม่สิแม่สิโซยหาอยู่เลยค่ะ
อือหือ
สวย
แม่มาถือให้ดูหน่อยสิ ถือให้ดูหน่อยสิ
อันนี้ อันนี้เขาอยากกินเองนะคะเด้อ
เออ สุดยอด
เราทำกินเองนะคะ
อือหือ ไป
มาสิคะ
ไปครับ
มามาสิคะ